เออลุ้นเลยให้กล้องจับให้กล้องจับอ่ะลุ้นลุ้นหน่อยลุ้นปิดตาปิดตาปิดตาลุ้นอุ้ยใครจะได้นะใครจะได้ และคนที่จะได้ Player of the Match
โอ้ห่างกัน10 ไป
ได้แก่ AlmondP 49.9%อู้
เอาดี ห่างกัน10
ห่างกันหนึ่งไหมเอาห่างกันจุดหนึ่ง
โอ้ว่ะจุดหนึ่งด้วย
เออจุดหนึ่งเออสุดยอดมาก
โอ้ 0.1
ๆ เลยอะชาวประมงชาวประมง AlmondP
ขอบคุณครับ ชาวบอล
เออ
หลังหลังหลัง
เฉียวและข้างหลังเหมือนจะโดนปิดและ skill มาใส่AlmondPครับออกเรือมาแล้วกลายเป็นว่าน้องแบงค์ครับอยู่กลางลำครับตรงนี้แล้วเก็บปลามาได้1ตัวครับและคิวคิวครับมาโดนเก็บไป1คนจาก AlmondP AlmondP เอาแล้วตอนนี้ครับออกเรือวูดวูดแล้ว
เอ้า อ้าว หยาบละ
skill มาใส่ครับแล้วเกี่ยวAlmondPแต่พียังมีเลือดอยู่แล้วโดนเกี่ยวกลับมาหนึ่งทีด้วยการดึงครับ
กระเด้ง
ulti ของพี่จูครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะเอาAlmondPลง
โอ้เป็นกำไรแล้วเหมือนอยากจะเล่นต่ออีกสักเวฟ
มี Ghost Ship ครับตอนนี้ครับโอ้โห Ghost Ship หายไหมนะตรงนี้ครับคิวคิวกำลังหายแต่ว่ากดแข็งครับยื้อเอาตัวรอดแต่ว่ายังโดน spam skill อยู่แล้วเป็นตัวAlmondPครับเก็บคิวคิวหายไปเลย
หายจริง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยกัปตันม่อนคลั่งแล้ว
โอ้ม่อนจะออกเรือบอกแล้วของกระทะอยากจะทอดสมอ
โอ้โห
เมตรครับนับเวลาแล้วมอนวิ่งหาเลยฮะหาพล sniper ครับอ้าวแล้วมีครับเปิด Magic Eye ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Sentinel แล้วเอาขวางครับใส่ตัวของนีแกนแล้วก็โดดหาโห
หายเลย
แล้วกระต่ายเอพร้อมกับมอนครับ combo นะครับกระต่ายมอนเนี่ยเก็บคิวนีแกนหายไปเลยมหาเทพก็ทนไม่ไหว
โอ้โห
combo นี้โอ้โหเจอ combo ชิปหายไปเลย
โอ้โหคอมโบมั่นใจ
มอนใจแต่ตอนนี้ครับมอนยังอยู่ครับนะครับเขาไม่มีตัวพล snipe แล้วครับที่จะยิงกดดันเราแล้วเอสวายกระโดดเข้าไปกลางวงในขณะที่มอนก็ไปเหมือนกันครับเอาดีครับและเป็นบาสคุงครับตามมาพร้อมมอนแล้วเก็บเอสวายมาได้ไม่มีแทงครับแต่ด้านหลังพี่จูลากเข้ามาตบ skill มาใส่ครับยัดแต่ว่าตัวของครับดิฟ็อกกับครับบาสคุงยังอยู่ข้างหน้าและเดมอนแคทยิงสบายยิงสบายจัดๆแล้วแต้มนี้ตกเป็นของ
เดี๋ยวมันแคท ยิงยับ
Talon แน่ๆเพราะแทบจะไม่เหลือคนกันบ้านแล้วและก็ได้ด้วยสกอร์ 3-0 นี่เป็นการฟื้นกลับมาของ Talon
ข้ากลับมาแล้ว